สวัสดีครับ พบกันกับช่องต้นไทย ชาแนล นะครับ มื้อนี้ก็เป็นงานขั้นเทพนะครับ เป็นงานขั้นเทพเลยครับ มื้อนี้ผ่าท่อนะครับ ผ่าท่อ กับเครื่องมือเฮาก็มีอยู่ส่ำนี้นะครับ นี่นะครับ เครื่องมือครับผม กับสว่านดอกสองหุนนะครับ สว่านครับผม นี่เฮาก็จัดการผ่าแล้วนะครับเนาะ ผ่าแล้วเอาแบบง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่าเชื่อมนี่ เฮาบ่ฮู้อีหลีนะครับ ผมนึกว่าเป็นเหล็กหนานะครับ นี่นึกว่าเป็นเหล็กหนานะครับ เป็นแผ่นคล้ายคือแผ่นสังกะสีนี่แหละนะครับ แผ่นเมทัลชีทนี่ครับ ความหนามันเนาะ ประมาณนั้นเนาะครับ ประมาณ 20 23 บ่ครับ หรือ 30 นี่แหละครับ 30 35 นี่นะครับ นี่เนาะ แผ่น มีสองแผ่นครับ ให้เบิ่งเนาะครับ มีสองแผ่นครับ สองแผ่นส่ำกันเนาะครับเนาะ อันนี้เฮาก็เจาะฮูเนาะครับ มาเจาะฮูท่อพัก ออลนิว 1.9 นะครับ ออลนิว 1.9 ปี 17 นะครับ อันนี้ก็เป็นฝีมือเฮาเองนะครับเนาะ บ่มีสูตรนะครับ ผ่าเอง แต่ปัญหามาแล้วครับ คิดว่าเป็นเหล็กหนาเนาะครับเนาะ ที่ได้เป็นเหล็กบางครับ ว่าเฮาสิเชื่อมจั่งใดนี่แหละครับ ปัญหา สงสัยสิต้องไปหาช่างเชื่อมบ่ครับ ช่างเชื่อมเนาะ ให้เพิ่นเชื่อมให้แล้วล่ะครับ เบิ่งแล้ว นี่เฮาใส่ลูกหมูปาดนะครับ ปาดนี่ แล้วเฮาก็เจาะฮูครับ ใส่สว่านเนี่ยนะครับ เจาะฮูแล้ว เสียงสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับเนาะ ว่าเสียงสิเป็นจั่งใด ตอนนี้อะมีปัญหาเรื่องเชื่อม ต้องเชื่อมซะก่อนนะครับ แกงอยู่นะครับ มันจะแกงอยู่ด้านบนนะครับ ไอ้ท่อตัวนี้ มีท่อน้อยอีกท่อหนึ่ง ไอ้ฝั่งนี้ก็มีท่อนะครับ เห็นมันเนาะครับเนาะ มีท่ออีกฝั่งหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ 1.9 นะครับท่อ 1.9 รุ่นแรกๆเนาะครับเนาะ คุณ นะครับหูมัน ครับมันก็เจาะทะลุ เจาะได้ซ้ำนี้นะครับเนาะ ครับแต่มาติดตามนะครับ
ในกองคิ้วมาทันทีตรงนี้
เหรอ
อยู่แถวๆนี้ผมเคยไปเก็บผักอยู่ตอน
โอ้
จะไปทางรถปีนั้นนะไปเล่นใน วงดนตรีอ่ะ
อืม
พาพวกนั้นมาเก็บผักกูดผักอะไรไป มาเล่นน้ำกัน
อืม
<laughs> มา โหนี่มันแบ่งไม่ได้แล้วนะ มันหดเหรอ ออกไปก่อนนะครับพี่ทิน
อืม
มันถูกไฟมัน เราไม่เก่งเทคโนโลยีด้วยนะกลัวพวกเล่นรุ่นใหม่ๆกลัวพวกระบบเซ็นเซอร์มันมีเยอะหลายตัวยิ่งเป็นเครื่องบินซินวีโก้
ครับ
เซ็นเซอร์มีก็เป็น10ตัวเราไม่ไหวละ มันเสียทีก็บอกว่าจะคุณแล้วตัว 2,000 กว่า อย่างก็ไอ้คอยหัวเทียนอีก
นี่ก็เชื่อมแก๊สนะครับ
ฮะ คอยหัวเทียนวีโก้4ตัวนี่ตัวละ 2,000 กว่าแล้วเท่าไหร่หรอ ไอ้เครื่องบินซินนะ มันเล่นคอยใครคอยมันเลยอะ ตอนแรก
ครับ นี่นะครับเอากับมาเชื่อม แก๊สนะครับ จะเป็นลวดเชื่อมเหล็กนะครับเนาะว่าได้จุดลวดเชื่อมทองแดงนะครับนี่ เชื่อมอยู่นะครับเนาะอยู่ ครับเป็นว่าอยู่นะครับเนาะ บางนะครับบางครับ เดินไฟแห้งก็บ่ได้27 28หู้นะครับหู้2หุ่นนะครับเนาะ ว่าสิแลนดีป่ะเนาะ อันนี้มาลุ้นกันครับ แต่ได้สูตรมาจากคุณปูนะครับคุณปู รุ่นคุณปูนะครับเป็นบอกกันมากนะครับเนาะ สูตรนี้ มาติดตามกันครับ นี่ครับมาเบิ่งผลงานเชื่อมเนาะ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเนาะ
<laughs>
นี่นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงแล้วกันเนาะ เสียงก็ ลุงกดเท่าไหร่ ครับผม เสียง ครับผม มาเบิ่งนะครับ เนี่ย เสร็จแล้วนะครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับเนาะ ท่อเดิม นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยนะครับเนาะ ลง
ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ
ไม่ดัง ลงเหยียบกันเร่งให้หน่อย ครับผม เหยียบอีกลูก ลงเหยียบอีก ครับเสียงแบบประมาณนี้นะครับเนาะ เสียงบ่ดังนะครับเนาะ
<laughs> แวว
ครับ เสียงบ่ดังเลย นี่นะครับ 1.9
เอาเว้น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 
เสียงเงียบ ครับผม สวัสดีครับ